อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาว่ากันด้วยท่า overhead press นะครับ standing overhead press หรือเขาเรียกกันว่า military press นะครับ ซึ่งอ่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่แต่ก่อนบอกเลยผมโคตรเกลียดเลยนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ผมปวดไหล่มาก เจ็บไหล่ แล้วก็รู้สึกว่ามันเล่นได้ไม่หนักนะครับ เพราะว่าต้องมายืนแล้วก็ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มั่นคง มัน press ยังไง ดันยังไงก็ไม่สุด ปวดคอนะครับ คือไม่ใช่อะไรครับ ผมเล่นผิดนะครับ ผมเล่นผิด ก็เพิ่งไม่นานนะครับ ต้องบอกว่าไม่น่าเกิน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเพิ่งมาเล่นท่านี้จริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนให้โอกาสมันนิดนึงนะครับ ก็ท่านี้เนี่ยผมเริ่มจากการรื้อฟอร์มใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ฟอร์มของท่านี้นะครับ จะเล่นให้ถูกต้องและได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ มีอยู่หลักๆนะฮะ คือ สี่ ประการ หนึ่ง นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ บาร์เบลเนี่ยทุก rep ต้องแตะที่หน้าอกนะครับ ดูดีๆนะครับ ผมจะแตะลงมาสุดที่หน้าอกนะ เห็นไหมฮะ แตะที่หน้าอกนะครับ สอง เราต้องดันสุดแขนนะครับ สุด triceps เลย triceps จะล็อกเลย สาม สะบักดันสุดนะครับ คือมันจะไม่ใช่แค่ขึ้นไปอยู่เหนือหัวเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันจะศีรษะของเราเนี่ย ถ้าดูจากด้านข้างเนี่ย จะอยู่เลยบาร์เบลมานิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าช่วงสะบักเราดันไปจนสุดเลยนะครับ และสี่นะครับ หน้าท้องต้องเกร็งนะฮะ สี่ข้อนี้คือหลักนะครับ ในการที่จะเล่นท่านี้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ผมก็เริ่มจากการรื้อใหม่นะครับ รื้อฟอร์มใหม่ เชื่อไหมผมเล่นตั้งแต่บาร์เปล่าอ่ะ เออ เล่นเนี่ยบาร์เปล่า แล้วก็เพิ่มอาทิตย์ละ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมนะครับ ข้างหนึ่งแบบลูก ลูกแบบลูกเท่าลูกหนูอะฮะ เพิ่มไปเรื่อยๆ อาทิตย์ละนิดนึง นิดนึง นิดนึง ผมเล่น ห้า ครั้งนะครับ ประมาณ สิบ เซตได้นะครับ เล่นเพื่อให้เราร่างกายมันจำนะครับ จำท่า แล้วก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยอาทิตย์หน้าผมก็จะเพิ่มจากอันนี้เป็นลูกสีแดงอะไรนะ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เราพัฒนาได้ แต่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการพัฒนาเนี่ยหมายความว่าต้องมาจากฟอร์มที่ถูกต้องนะครับ ฟอร์มที่ถูกต้องเลย แล้วก็ให้เวลากับมัน แล้วท่านี้เนี่ยผมเล่นไปเล่นมารู้สึกเลยนะครับว่ามันทำให้เอ่อ upper body ของผมนะครับ หรือว่าข้างบนเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมาก bench press ได้หนักขึ้น แขนใหญ่ขึ้น ไหล่ใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น หลังใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็กล้ามท้องแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ท่านี้แม่งเท่เหี้ยแล้วนะครับ มันเท่นะครับ <laughs> ด้วยเนื่องด้วยจากท่าของมันนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองนะครับ ลองเอาท่านี้ไปเล่นใหม่ เล่นให้ถูกต้องนะครับ อย่างที่ผมบอกใน เอ่อ สี่ข้อแรกที่ได้แจ้งไปเนี่ย ถ้าเราเล่นถูกนะครับ เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันผิด แล้วก็บาดเจ็บ เอ๊ะ เล่นแล้วมันติดติดขัดขัดนะครับ ดูมุมตรงนี้ดูสะดวกหน่อยนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่า เออ มันศีรษะจะต้องอยู่ข้างหน้านิดนึง เนื่องจากว่าสะบักเราล็อกสุด นะครับ ลองให้โอกาสท่านี้ใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันเป็นท่าที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับ หลักมากๆ แล้วก็ทำให้เราพัฒนาได้ไกล ร่างกายเพิ่มได้ไกลขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ท่านี้ผมค่อนข้างแนะนำนะครับ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากด้วยเวลาดันเนี่ย เราจะรู้สึกว่าใช้ triceps ดันๆขึ้นไปจบใช้ไหล่ล็อก แต่จริงๆนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ลองเริ่มจากการเกร็งปีกนะครับ ใช้ปีกไล่ขึ้นไปนะครับ อาจจะฝึกนิดนึงแต่ว่าลองจำคำนี้ไว้นะครับ เวลาจะฝึกท่านี้นะครับ ใช้ปีกเกร็งขึ้นมาก่อน จากนั้นค่อยไป triceps แล้วก็ดันขึ้นไปจบที่หัวไหล่ข้างบนนะครับ ค่อยๆลองดูนะครับ สวัสดีครับ